ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับเคารพพ่อครู สมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบเป็นเตโอโสครับ เชิญธรรมญาติธรรมทุกท่านเนาะ วันนี้ก็มาเจอกับสิกขมาศ พุทธพรนวลหรือว่า สิกขมาศนวลนิ่มชาวหินฟ้าหรือชื่อเก่าชื่อนวลศรีอาชริยะศรีสุขเนาะ ก่อนที่จะ ให้สิกขมาศมาแนะนำตัวเองแต่มาจะเอาบทกลอนที่สิกขมาศเคยมีเคยแต่งไว้เนาะแต่พ่อท่านมามาเติมเติมบ้างนิดหน่อย อยู่บ้านเถิดลูก พ่อนี้เหนื่อยนัก อยู่บ้านเถิดลูกพ่อปลูกอโจกอโศกเพื่อเจ้า เห็นอยู่ในหมู่เรา ก็ไหนเจ้าว่าหมู่นี้ดี พ่อได้เจ้ากลับมา เจ้ามิได้ล้างลา หลบหนี เพื่อนพ้องพี่น้องพลอยยินดีเจ้ามิได้ละเลย งานเรามีมากลูกรัก หมู่เราเล็กนักสุดเอ่ย งานเราล้นมืออย่างเคย เจ้าจะเฉยแช่เชือนไล่อย่างได้อย่างไร รู้พักรู้เพียรใช่ไหมเจ้า บ้านเรายังรับคนใหม่ๆพ่อปลูกอโศกไว้มากมาย เพื่อคนทั้งหลายได้ร่มเย็น อยากเห็นลูกอยู่บ้าน ด้วยความเบิกบานลอยเด่น เพื่อช่วยผู้ยันลำเค็ญ อยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ พ่อนี้เหนื่อยนัก อยู่บ้านเถิดลูกพ่อปลูกอโศกเพื่อเจ้า นี่พ่อท่านเป็นคนที่อ่านเองนะแต่มาดูว่าประทับใจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสือมาศ พุทธพรนวลเป็นคนแต่งเนาะ เพื่อไม่เสียเวลาก่อนอื่นเสือมาศแนะนำตัวเองก่อนนะแนะนำตัวเองพ่อแม่เป็นใครเกิดที่ไหนโตที่ไหน พ่อแม่ทำอาชีพอะไรนะ เชิญ
น้อม น้อมระลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงพ่อครูพระโพธิรักษ์ กราบนมัสการท่านสมณะแล้วก็เจริญธรรมญาติโยมที่อยู่ที่นี่และ ที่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 ชมอยู่ทุกท่านนะคะ สิกขมาพุทธพรนวลเพิ่มบุญอริยะค่ะนามสกุลใหม่
เปลี่ยนแล้วเนาะ อ๋อ
นามสกุลใหม่คือเพิ่มบุญอริยะ เตี่ยมาจากเมืองจีนมาหากินอยู่ในเมืองไทย ข้ามน้ำข้ามทะเลไม่เคยเกเรใดๆแม่เป็นไทยสุพรรณจิตใจตั้งมั่นไม่เบียดเบียนใคร เตี่ยแม่พบกันที่สมุทรปราการจึงเกิดลูกหลานอยู่ในเมืองไทย มีพี่ชายหญิงอย่างละสองฉันไม่มีน้องมาเกิดต่อท้ายนี่เป็นลูกคนสุดท้องพี่ชายสองพี่สาวสองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ตอนที่อยู่ที่เกิดอาชีพของอาชีพของอาชีพของเตี่ยก็ค้าขายอาชีพของแม่ก็ ทำปลูกทำสวนเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ที่บ้านนะแต่อาชีพเดิมของปู่ย่าตายายเออไม่ใช่ปู่นะปู่อยู่เมืองจีนอยู่ไหนก็ไม่รู้ปู่นี่ก็คือพ่อของพ่อนะ แต่ว่าตายายเนี่ยอาชีพดั้งเดิมตายายก็เป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกันอยู่ที่สุพรรณนะคะประมาณนี้ค่ะ
โอ้เสือมาไล่เป็นกอเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดานะ ถามเสือมาตอนเด็กลำบากไหม
ตอนเด็กๆก็ ก็ไม่สบายนักแต่ก็ไม่ลำบากนักนะคะก็พอประมาณเพราะว่า อาชีพทางบ้านก็ไม่ใช่จะเป็นคน ร่ำรวยนั่งกินนอนกินเป็นคนที่ทำมาหากินนะทำมาหากินก็อาศัยอาชีพค้าขายเป็นหลักนะคะค้าขายเล็กๆน้อยๆนะ ยังเตียเนี้ยเคยปั้นเตาขายมีชื่อเสียงมากตอนสมัยก่อนนะคะ เตาใบหนึ่งราคาสามสิบบาทสามสิบห้าบาทประมาณเนี้ยนะ เตาเตาถ่านเตาฟืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเตี่ยก็มีฝีมือทางด้านนี้มีชื่อเสียงที่
แล้วเสือมาตั้งปั้นเตาเป็นไหม
อ๋อเรียนก็พอปั้นได้ค่ะแต่ว่า
พอปั้นได้นะ
แต่ว่าหน้าตามันก็ไม่เหมือนที่เปียเตี่ยตั้งนะ
ไม่เปลี่ยนไปนะกลายพันธุ์นะ
<laughs> แต่เรียนเคยตอนตอนเป็นตอนเป็นนักเรียนเนี่ยเรียนเคยทำไอ้ศิลปะคือปั้นเตาไปส่งครูอะนะ
อ๋อ
ก็ได้คะแนนดีอยู่พอสมควร
อ๋อ
<laughs> เตาใบเล็กๆเลยนะ
แล้วแม่ค้าขายเสือมาค้าขายเป็นไหม
โอ้ย ก็เป็นค่ะค้าขายก็ไม่ได้ขายอะไรมากก็ขายแค่ ขายขนมเด็กตามโรงเรียนอย่างเงี้ยสลึงหนึ่งสลึงหนึ่งสมัยก่อนอ่ะ
เจออโศกนี่พศอะไรเนี่ยเสือมา
เน้นเจออโศกปีพศสอง สองศูนย์ค่ะสองศูนย์
สองศูนย์ก็สี่สิบห้าปีที่แล้วเนาะไม่ธรรมดานะ แล้วเจออโศกได้ไง
เจออโศกเหรอคะก็คือว่าไปเที่ยวนะเพื่อนเขาชวนไปเที่ยวเอ้ย ไปเที่ยวอโศกกันอโศกนี่ คล้ายๆเธอนะว่างั้นนะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ อะไรมากมายนะ
ไปเที่ยวที่ไหนอโศกตอนนั้น
ไปเที่ยวอโศกที่แดนอโศกค่ะไปเที่ยวที่แดนอโศก
แดนอโศกนะอ๋อเป็นที่แห่งแรกของชาวอโศกที่ก่อตั้งนะ
อะไรนะคะ
เป็นที่แห่งแรกของชาวอโศกที่ก่อตั้งนะ
อ๋อที่แดนเนี่ย ที่แดนนี่ก็ ไม่ ไม่ถึงกับแห่งแรกมั้งแต่แต่เป็นแห่งแรกที่ที่ที่ชาวอโศกไป
ก่อตั้ง
ไปตั้งอะไรอยู่แต่ว่าตั้งจริงๆนี่ที่สันตินะ ตั้งสำนักอะไรแต่อะไรที่สันติอโศก
ปก ปกติก็ไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาเสียมาไปเที่ยววัดอ่ะ ใช่ไหมคิดไปเที่ยวคิดยังไงไปเที่ยววัด
อ๋อเพื่อนเขาชวนเพื่อนบอกว่าไปเที่ยวที่แดนอโศกกันแดนอโศกเนี่ย แต่ก่อนนั้นก็ไม่มีอะไรนะแดนอโศกเนี่ยเดินเข้าไป สามเมตร เอ้ยสามสาม สามกิโล
สามกิโล
<laughs> ไม่ใช่สามเมตรสามกิโล
สามกิโล
ไม่มีรถเข้าไปมาก่อนนี้นะต้องเดินเข้าไปลูกเดียวนะถ้าไม่เอารถส่วนตัวไปก็ต้องเดินเข้าไปสามกิโลไปรถประจำทางแล้วก็เดินเข้าไปสามกิโลไปถึงก็ดังหอบแหกใต้ต้นมะขามมาจำได้นะโอ้ยสามกิโลเมื่อก่อนนี้ เดินแย่เลยเดี๋ยวนี้สิบกิโลยังเดินได้เลยนะ
ไปกลับหกกิโล
แต่ว่าไปถึงก็ไม่ใช่กลับเลยไปถึงก็มานั่งคุยนั่งอะไรต่ออะไรพักหนึ่งแล้วถึงจะกลับ ตอนนั้นยังไม่ไปอยู่ เอ่อตอนนี้จะสอบบรรจุครูกทม จะอ่านหนังสือเตรียมสอบหาที่สงบตรงไหนดีถ้าคืน อยู่กับที่นี่อ่านนะอยู่ที่ที่พักอ่านเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนก็ชวนไปเที่ยวแล้วนู่นนี่นั่นโอ้มาดีกว่าหาที่ ก็กะว่าแม่ก็บวชชีอยู่ ก็เออ เราโกนหัวแล้วก็ขอยืมชุดแม่ใส่แล้วก็อยู่วัดดีกว่าว่างั้นนะก็อ่านหนังสือเตรียมสอบอย่างนี้ดีกว่าจะได้สงบดีมีคนมาชวนไปเที่ยวไหนนะ อันนี้เสร็จแล้ว เออไอ้เพื่อนเขาก็บอกเฮ้ยอย่าเลย โกนหัวบวชชีนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมดานะเพราะข้างข้างนอกเขาจะถือสามากเลยนะอะไรประมาณนี้ ไปไปไปที่แดนอโศกดีกว่าไปอ่านหนังสือที่แดนอโศกเออก็ได้ก็ได้หอบหนังสือไป แต่ที่นี่เขากินข้าวมื้อเดียวนะแล้วเขากินมังสวิรัติด้วยนะเฮ้ยกินมังสวิรัติเป็นยังไง ก็ไม่มีเนื้อสัตว์กินแต่พืชผักผลไม้ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีเลือดเนื้อสัตว์โอ้โหแล้วแล้วมันจะกินได้เหรอจะอยู่ได้เหรอก็ลองดูนะก็ลองดูก็กะว่าเออก็ได้ก็ลองดูเพราะว่าเคยไปเที่ยวมาแล้วก็รู้สึกว่า แปลกมากเลยพอไปสัมผัสที่แดนอโศกครั้งแรกเนี่ย เหยียบปุ๊บก็นึกเอ๊ะ ตรงนี้มันเหมือนเราเคยมาแต่เราไม่เคยมานะเราไม่รู้จักเลย แต่มันมันอย่างก็เราเคยมานะแล้วมันก็มันก็แปลกๆนะมันแปลกมากเลยรู้สึกว่าแปลกๆ
เป็นเรื่องอจินไตยเนาะ เรื่องอจินไตย
ใครก็ตามแต่ที่มาเหยียบที่อโศกไม่ว่าที่ไหนนะ ถ้ารู้สึกแปลกๆศึกษาเถอะ เดี๋ยวเจอดี
แล้วเจอชาวสวนนี่ปฏิบัติยากไหม
เดียนก็ว่าก็ไม่เชิงจะยากนะเจอทีแรกเดียนก็เอาเขาเขามื้อเดียวเดียนก็มื้อเดียวเหมือนกันนะโอ้โหหิวแทบตายโยมเอ้ย
แล้วทำไงอ่ะสิก็มาหิวแทบตายยังไง
เขา ก็ น้ำเป็นกระถังเลยน้ำ <laughs> น้ำอย่างนี้วันหนึ่งอ่ะดื่มแต่น้ำนะดื่มแล้วแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กินแบบยัดนุ่นนะเพราะเรากินแบบเยอะๆไม่เป็นใช่ไหมตอนตอนที่เจอใหม่ๆอ่ะเราก็กินพออิ่มทีนี้โอ้โหพอตกตอนเย็นท้องร้องขุกขากขุกขาก <laughs> ทำไงชิว ทีนี้พวกที่อยู่เก่านะ เขาก็ถามว่าเคยกินมื้อเดียวไหมไม่เคยอ่ะ <laughs> กินไม่มีมื้อด้วย <laughs> เราก็บอกว่างั้นก็ เออ งั้นก็ เอาอะไรชงชงเสริมหน่อยไหมไม่ต้องไม่ต้องโหมานะนะตอนนั้นมานะก็ไม่รู้เราก็มานะนะก็รู้แต่ว่าเขามื้อเดียวได้แล้วก็มื้อเดียวได้เลยโอ้โหหิวแทบตายตอนแรก
เป็นเป็นคนเหมือนกันเนาะเขากินมื้อเดียวได้เราก็กินมื้อเดียวได้
ใช่ ใช่นั่นแหละมานะของเธอประการหนึ่งจะตายไม่รู้ตัว <laughs> แต่นี้ก็เอาไอ้นั่นน่ะ น้ำอะกระถังหนึ่งถังก็ประมาณอย่างเงี้ยถังอย่างเงี้ยวันหนึ่งกินน้ำเป็นถังอย่างเงี้ย
กินกินน้ำเป็นถังเลยวันหนึ่ง
ใช่
โอ้โหธรรมดา
ถังเนี่ยถังทั้งบาทอย่างเงี้ยนะขนาดประมาณเนี้ยแต่ว่ามันถังพลาสติก เนี่ยโอ้โหมันหิวขึ้นมาก็กินแต่น้ำกินแต่น้ำมันเนาะ
แล้วถามเสียมานะ
แต่กลับดีนะจะบอกให้ดื่มน้ำมากๆอ่ะสมัยนี้ก็บอกให้ดื่มน้ำมากๆเดี๋ยวนี้
แล้วถามสิกมาว่าเคยเคยก่อนที่จะมาเจออโศกเคยติดอบายมุขอะไรมาบ้างไหม
อ๋อไม่อบายมุขเด่นก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอกนะ
ติดเหล้า
ไม่ติดแต่
ติดเบียร์
ไม่ติดแต่ดื่ม ดื่มเหล้าสนุกสนานโอ้เป็นคนชอบสนุกกันนะ
ดื่มเหล้า อ๋อไม่ติดแต่ดื่มเนาะ
กินแก้วเมาขวดพี่ชายด่า <laughs> ไอ้นี่มันกินแก้วเมาขวดเฮ้ยมันกินแก้วเมาขวดเป็นไงมัน นิดเดียวก็เมาแล้ว
อ๋อ
ก็เรียกว่ากินแก้วเมาขวดว่า
เออ สำนวนใหม่เพิ่งรู้นะกินแก้วเมาขวด
<laughs> ดื่มไม่เป็นหรอกแต่ว่าชอบสนุก
เคยซื้อหวยไหม ชอบซื้อหวยไหม
อ๋อก็ไม่ค่อยเล่นนะแต่เคยซื้อถูกด้วย ถูกหวย สามตัว ครึ่งใบห้าบาทสมัยก่อนหวยเป็นใบละสิบบาทซื้อครึ่งใบ ถูก น่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบมั้ง ถูกสามตัวสองร้อยห้าสิบโอ้โหดีใจทั้งบ้านแทบจะเตลิดเปิดเปิงนานๆซื้อทีแล้วมันเกิดถูกขึ้นมา วิ่งตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้ร้านร้านร้านขายหวยนะร้านขายหวยอยู่หน้าตลาด บ้านตัวเองนี่ที่สมุทรปราการนี่อยู่หลังตลาด วิ่งตั้งแต่ร้านขายหวย ตะโกนว่าฉันถูกหวยฉันถูกหวยพี่สาวเดินตามพี่สาวเดินตามวิ่งตาม
ดีใจ เออ
เด็กสองคนนะตอนนั้นยังเด็กๆ
ถามไม่นี่ประเด็นว่าเรามากินอาหารมังสวิรัติยากไหมสิกมา
อ๋อทีแรกก็นึกว่ายากเหมือนกันนะมังสวิรัติเพราะตัวเองเป็นคนไม่กินผัก คิดดูนะไม่กินผักเขาจะกินอะไรวะ สมัยก่อนนะ โอ้เรากินเต้าหู้เป็น มังสวิรัติเราก็กินมันก็เต้าหู้ใส่ซีอิ๊ว อะไรก็ได้น้ำปลาก็ไม่เอานะอ่ากินเต้าหู้ก็ได้กินผักดองก็ได้ เออ แล้วก็ผักกินไม่เป็นกินเป็นอะไรผักบุ้งผักตำลึง เอ่อสายบัว บวบ ถั่วฝักยาว แตงกวาก็นิดหน่อย ถั่วงอก แปะชัยผักกาดขาว
อืมแล้วถามเสียมากนะ
ประมาณนั้นคะน้าก็กินไม่เป็นนะสมัยก่อนน่ะ
เพราะอะไรคะน้าน่ากินนะ
คะน้าเดี๋ยวก่อนคะน้าคะน้าก็ไม่กินแต่มากินเป็นตอนเป็นครูแล้ว
มันขมใช่ไหมที่ไม่กินเพราะมันขมใช่ไหม
ไม่รู้สิก็รู้สึกว่าเอ๊ะผักนี่มันมันกินได้หรือเปล่า <laughs> นั่นนะ
ฮะนี่มาตัดประเด็นว่าเสือมามาคิดยังไงถึงมาอยู่วัด
อ๋อ พอเจออโศกแล้วใช่ไหมเจออโศกแล้วก็กลับ ที่จะไปอ่านหนังสือเตรียมสอบนะไม่ได้อ่านสักเท่าไหร่หรอกไปอ่านอโศก ตื่นเช้าขึ้นมาทำวัด สมัยก่อนไม่มีอะไรมากทำวัดกวาดลานเก็บกวาดถ้วยชามอะไรต่ออะไรไม่มีฐานงานร้านค้าอะไรอย่างสมัยนี้ไม่มีนะ
หนังสือชาวโศก
จะก็นั่งคุย อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยอ่านเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือชอบอ่านแต่การ์ตูนอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือที่มีรูปภาพ
อ๋อการ์ตูน
หนังสือไม่มีรูปภาพก็ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่อ่านเราก็ผ่าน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 บางเรื่องก็ก็มีอ่านเหมือนกันไม่ใช่ไม่ถึงกับจะไม่ถึงกับไม่อ่านซะเลยทีเดียว
อ่าน อ่านดอกบัวน้อยใช่ไหมสิกมา
สมัยก่อนยังไม่มี
อ๋อไม่มีดอกบัวน้อย
ยังไม่มีดอกบัวน้อยมีสารอโศกก็ สารอโศกสมัยก่อนก็ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำไปสมัยก่อนจะ ถ่าย อะไรอ่ะ เอ่อ
กิจกรรมต่างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย โลเนียวอ่ะ โลเนียวสมัยก่อนสารอโศกโลเนียวแล้วก็ขึ้นจะมาเป็นรูปเป็นร่างหน่อยนึงตอนพศ
อ่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอะไรประมาณนั้นน่ะ
อ่ะถามเสือมาก
ตอนนี้
เสือมากมาเข้าวัดอายุเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยว
ที่ อะไรนะ
มาเข้าวัดอายุเท่าไหร่เสือมาก
มาเข้าวัดเหรอมาเข้าวัดอายุอายุก็ประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบเนาะเข้ามาเลยเนี่ยนะเข้าตั้งปีสองศูนย์
สามสิบปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
เจ็ดสิบกว่าแต่ว่าเข้าวัดมาสี่สิบสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ้
เข้ามาเอ้ยไม่ใช่เจอปีสองศูนย์เข้าปีสองสอง
นี่ สองสอง
อ่าเข้าปีสองสอง
สองสอง
เจอแล้วยังไม่เข้าเลยทีเดียวนะเจอแล้วยังวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสันติกับ ที่ที่บ้านที่พักนะ
แสดงว่ามาเข้าวัดมาสี่สิบสามปีเนาะแล้วสิกขมาศกว่าจะเป็นสิกขมาศใช้เวลากี่ปีอยู่วัดกี่ปี
เอ่อเข้าวัดปีสองสองใช่ไหม แล้วก็มาเป็นปะ เข้าวัดนี่จะต้องมาเป็น อาคันตุกะจร อาคันตุกะประจำแล้วก็เป็นอารามิกาแล้วก็มาเป็นปะ
อ่า อ่า
เป็นอาคารตุกะจรอาคารตุกะประจำอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ตั้งแต่ปีสองสองถึงปีหนึ่งเก้ากี่ปี เฮ้ยสองสองถึงสองเก้า
สองสองสอง
เจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีถึงได้เป็นปะประมาณเจ็ดปีนะถึงได้เป็นปะ
เป็นป่ากี่ปี
เป็นปะสองปีกว่า
อ่า
เป็นกักอีกสองปีกว่าแล้วค่อยบวช
ห้าปี
สละถะแล้วอยู่วัดมาสิบเอ็ดปี ครึ่งถึงได้บวชเป็นสิกขมาศ
ถือว่าไวนะถือว่าไว รุ่นหลังๆนี่บางคนอยู่เรื่องสามสิบปีกว่าได้เป็นสิกขามาศเนาะ
สามสิบสี่สิบปียกไว้เลยพวกผู้หญิงทั้งหลายแหละเพราะนั้นพวกเราที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะพ่อท่านให้รูปแบบอุบาสิกาอีกรูปแบบหนึ่งอายุห้าหกสิบไปแล้วนี่โกนหัว แต่แต่ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปโกนนะโกนหัวแล้วก็ใส่ชุด
เห็นว่า
เหมือนแม่ชีนะใส่ชุดเสื้อขาวผ้าถุงดำคอกลมแล้วก็มีสบาย
เห็นว่าสิกขามาศ
อันนี้เราเรียกว่าชุดอุบาสิกา
เห็นว่าสิกขามาศมาอยู่ศรีมาโศกหลายปีใช่ไหม
อ่ามาอยู่ศรีมาโศกตั้งแต่ปีพศสี่สี่อยู่ที่ศรีมานี่ก็ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปี
นะอยู่ที่ศรีมาโศกประมาณเจ็ดปีเขากำลังอบรมธกสเนี่ยคนสร้างชาติ ชาติต้องการคนที่ซื่อสัตย์เนี่ยยังอยู่เลยป้ายนี่ยังบอกว่า
ได้ข่าวว่าสิกขามาศเป็นมาประจำที่ศรีมาโศกเป็นครูสอนนักเรียนด้วยใช่ไหมมา
ด้วยค่ะ
มาใหม่ๆรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
มาใหม่ๆก็ก็รู้สึกว่าเออบ้าเมืองย่าโมเนาะ ก็ดีอะค่ะ เพราะว่ามาใหม่ๆโอ้โหญาติโยมก็โอ้โหดีอกดีใจนะมีสิกขมาศมาอยู่เอ่อมาเป็นครูใหม่ๆมาถึงก็ทำเด็กร้องไห้เลย
อ่าทำไมร้องไห้อ่ะ
รุ่นแรก
ไป ไปตีเด็กก็เปล่า
รุ่นแรกคือเจ้าอันนี่แหละเจ้าอันเจ้าจ้อยนี่แหละรุ่นแรกนะ
อ่า
เออรุ่นแรกเจ้าอันเขาไปขอขอ ขออนุญาตกลับบ้านนะสิกขมาศมาบอกเฮ้ย สิกขมาศเพิ่งมาใหม่เธอ สิกขมาศยังไม่ค่อยรู้จักพวกเธอเลยนะไม่รู้ว่ายังไงกฎระเบียบยังไงจะอะไรเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวสิกขมาศไปถามครูถามสมณะก่อนนะยังอนุญาตไม่ได้นะ มันก็ร้องไห้พูดแค่นั้นนะร้องไห้แล้วเฮ้ย เธอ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 อย่าร้องเดี๋ยวสิกขมาศใจอ่อนแล้วยุ่งใหญ่เลยอย่าร้องอย่าร้อง ก็หัวเราะอีกนะเจ้าอันตอนเป็นเด็กๆอยู่มหกแล้วปีนั้น
อืม
ตอนนี้ เอ่อที่จริงสิกขมาศมาใหม่ๆนี่ทำเด็กร้องไห้ต้องสองสามคนนะนะ
สองสามคน
คือเจ้าอันเนี่ยเขาเป็นเด็กดี ครูเขาไม่ค่อยจะขัดใจแต่มาเจอสิกขมาศเขาปุ๊บเอ้ย อยู่ๆก็จะอนุญาตไปเลยก็ยังไม่อนุญาตนะเดี๋ยวขอไปถามก่อนก็ไม่ไม่ถึงกับว่าห้ามนะอย่าไปเลยอะไรก็ไม่ได้ห้ามแต่บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้สิกขมาศไปถามครูถาม สมณะก่อนนะว่ากฎระเบียบเขาเป็นยังไงเพราะเรามาใหม่ๆเรายังไม่รู้กฎระเบียบอะไรต่ออะไรใช่ไหมอย่าว่าแต่มาใหม่ๆเดี๋ยวนั้นเลยแม้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยกลับเข้ามาเนี่ย
<laughs>
ยังเปลี่ยนแปลงเลยนะหน้าพวกเราคนใหม่ๆอีกตั้งหลายคนที่สิกขมาศยังไม่ค่อยรู้จักก็ต้องขออภัยด้วยบางทีเรียกชื่อแล้วก็ลืม
เดี๋ยว
ต้องถามอยู่ด้วยโยมชื่ออะไรโยมชื่ออะไร
เดี๋ยวเสียมามาสีมาโสนี่มีปัญหาอะไรบ้างแล้วเจอปัญหาแก้ปัญหายังไง
ทอดช่วงนู้นหรือช่วงนี้คะ
ช่วงที่มาใหม่ๆยุคนั้น
ช่วงนู้นนะคะช่วงนู้นมาใหม่ๆนี่โอ้โหโยม มีแต่คนเก่งทั้งนั้น อยู่สีมาก็มีแต่คนเก่ง มีแต่หัวไอ้เรื่องทั้งนั้นนะไอ้คนนี้ทำงานนี้ฉันก็มีความคิดอย่างนี้คนนี้มีความคิดอย่างนี้ฉันก็อย่างนี้นะความคิดมันก็ขัดแย้งกันเอ้ยทำยังไงถึงจะให้เขา ปองดองกันได้นะทำไงใช้ปองดองได้ เออเราก็พยายามที่จะไม่เข้าข้างนู้นออกข้างนี้อะไรเนาะ กลายเป็นว่าเอา สิกขมาศเข้าข้างคนนี้พอไปพูดคนนี้สิกขมาศเข้าข้างคนนี้เฮ้ยฉันเข้าทุกข้างนะ <laughs> ฉันเข้ากับทุกข้างนะฉันไม่เข้าข้างไหนข้างไหนหรอกขอให้มันทำถูกกันแล้วกันถ้าทำไม่ถูก เราก็ต้องบอกเขาว่าเอ้ยมันน่าจะอย่างนี้มันน่าจะอย่างนั้นนะพอพูดกันได้ก็พูดกัน แต่พวกเราปฏิบัติธรรมอะนะต่อให้ขัดใจกันหรือว่าขัดแย้งกันยังไงก็ตามเดี๋ยวมันก็ลงเป็นหนึ่งจนได้เพราะฉะนั้นพวกเราต้องอยู่กันด้วยความสามัคคีแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันแล้วก็อย่าเชื่อแต่หัวไอ้เรื่องนักก็ฟังเขาบางทีความคิดของเราดีแต่พวกเขายังไม่เห็นด้วยก็ต้องตามพวกที่หมู่ใหญ่ว่าไปก่อน ถ้าไม่ดีเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเองเพราะท่านก็สอนอยู่เรื่อยนะอันเนี้ย
สรุปว่าสิกขามานี่เข้ากับทุกคนได้นะไม่มีฝ่ายนะพระเจ้าโยมจำไว้นะอยู่ที่ไหนก็ตามใช่ไหม
เข้า เข้ากับทุกคนได้
ครับ
แม้บางคนเขาจะเห็นเราสิกขามานะเข้าข้างคนนั้นนะสิกขามานะเข้าข้างคนนี้แล้วฉันฉันฉันกลายเป็นนกสองหัวไปตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
แล้ว
<laughs> เราก็ไม่ถือสานะเพราะว่า เราก็เราก็รู้นะว่า คนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ได้ถือสาว่าเขาจะว่าเราเข้าข้างคนนั้นเข้าข้างคนนี้แต่แล้วมันก็ มันก็ต้องอยู่ด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันแล้วคุณจะทะเลาะกันไปทำไมความเห็นมันขัดแย้งกันก็
เออสิ
เออเขามาแรงแล้วก็หยุดหยุดซะก่อนนะนะก็ตามเขาไป
เออสิกขามาเดี๋ยวจะจบจะหมดเวลามาอยู่มาอยู่หมู่กลุ่มเนี้ยประทับใจอะไรหมู่กลุ่มนี้
ตามพวกไป อ๋อ สีมาอโศกเนี่ยนะ เฉพาะที่สีมาอโศกเนี่ยฉันแต่งเพลงไว้เลยนะลูกพ่อโพหลานย่าโมเลยนะ
อืม
มีเอารายชื่อสมณะเอารายชื่อญาติโยมที่มาคุ้นๆกันเนี่ยเอามาแต่งเป็นเพลงเลยนะ
อืม
ปรากฏว่า สมณะเปลี่ยนทุกปี
<laughs>
สมัยก่อนนะเปลี่ยนทุกปีบอกโอ้ยเดียไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาชื่อสมณะแล้วเดียนขี้เกียจเปลี่ยนเนาะ
ไม่แต่งเนาะ
เนี่ยก็เลยเลยเอาเฉพาะองค์ที่ท่านอยู่ประจำเนี่ยอย่างท่านมณีโรเนี่ยท่านอยู่ประจำไม่เปลี่ยนไปไหนเลยตั้งแต่เดียนมาอยู่จนเดียนไปแล้วท่านก็ยังอยู่นะ
เออ
เออ
เอาตอนนี้
ขนาดท่านสุขะท่านยังอยู่แล้วท่านยังไปนะอยู่ช่วงหนึ่งอันนี้กลับมาอีกแล้วก็โอเคประมาณนั้นแหละค่ะ
เดี๋ยว จะจบสิกขามาประทับใจพ่อครูประทับใจอะไรพ่อครูนะก่อนจะจบนะ
อ๋อพ่อครูนะ เรียนก็ชอบที่สุดก็คือ ประโยชน์สูงประหยัดสุดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน คำนี้แล้วก็ ไอ้ที่เขียนไว้เบิกบานแจ่มใสมัธยัสถ์สุภาพสงบบทความอยากสิ้นความเสพ ถ้าเราสิ้นความเสพหมดความอยากสิ้นความเสพได้ก็สบายเลย
ก่อนจบเสียมาจะมีอะไรบอกชาวสีมา
ประมาณนั้นแล้ว เออ
อโศกนะก่อนจบเนาะ
สีมาโศก มีสมณะถามดิฉันนะว่า สิกขมาศมารอบนี้สีมาโศกเป็นไงน่าอยู่เหมือนเดิมไหมบอกท่าน สถานที่สถานที่ ดีกว่าเดิมเยอะเลยคนใหม่ๆก็ตั้งเยอะที่ฉันไม่รู้จักนะแต่แต่ละคนก็ดูท่าจะ ดูท่าจะ พอเป็นไปได้นะสีมาขออีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าแขกไปใครมาก็ต้อนรับให้ดีแล้วกันเพื่อที่จะได้เป็นเป็น แรงดึงดูดให้เขาได้ประทับใจสีมาแล้วก็มาอีกรับคนอื่นเหมือนอย่างรับดิฉันแค่นี้ก็ก็เอาละไม่ต้องรับมากกว่านี้ก็ได้ รับคนอื่นเหมือนอย่างรับสิกขมาเนี่ยนะเหมือนอย่างต้อนรับสิกขมาเนี่ย ก็โอเคอยู่สมณะไปสมณะมาก็ถามไถ่บ้างท่านไปไหนมาไหนไปยังไงมายังไงฉันยังไงอยู่ยังไงนี่ได้ข่าวว่ามีสมณะมานะ
ใช่ ก็ก่อนจบนะก็โมทนาสิกขามานะที่เมื่อก่อนสีมาโสมีสมณะอยู่สิกขามาอยู่เป็นสิบปีนะแต่ตอนหลังสมณะมีน้อยสิกขามาองค์อื่นด้วยหลายองค์มีเป็นอยู่กันเป็นสิบปีมั้ยแต่ว่าตอนหลังสิกขามามีน้อยสมณะก็มีน้อยไงก็เลยรวมไปอยู่บ้านลาดสันติปฐมสามที่เองเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
สิกขมาศนะคะตอนนี้สิกขมาศอยู่ประจำอยู่สามแห่งคือปฐมสันติแล้วก็บ้านลาดเท่านั้นแหละค่ะ เเพราะว่า สมณะสิกขมาศเฉพาะสิกขมาศนะคะสิกขมาศเนี่ย อายุมากขึ้น
อ่า
ป่วยด้วย
อ่า
ประมาณนั้นทั้งป่วยทั้งอายุมากขึ้น ไปไหนมาไหนก็คงจะลำบากมีแต่ดิฉันเที่ยวได้ตลอดตลอดไหน
อ่าก็ สีมาผ่านไปผ่านมาก็นิมนต์เนาะญาติธรรมชาวสีมาโสต้อนรับอยู่แล้วเนาะสำหรับ
แวบมาฉันอาหารอยู่
การ
<laughs> แวบ
สำหรับชาวสีมาโสขออนุโมทนาสิกขามาที่มายังไม่ลืมสีมานึกว่ากลับบ้านไม่ถูกแล้วล่ะเพราะท่านให้ เพราะท่านบอกอยู่บ้านเถิดลูกนะ อยู่ที่อยู่ที่ไหนก็อยู่บ้านเรานะ ของพ่อครูนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสิกขามาแล้วก็พวกเราทุกคนที่ติดตามฟังนะเจริญธรรม